และนี่ก็เป็นคลิป Roblox ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมานะครับและผมตั้งใจตัดต่อคลิปนี้มากฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยส่วนความสนุกมันจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามในคลิปกันได้เลย ความเดิมตอนที่แล้วแม่งยากมากเนี่ยไอ้เหี้ยมันโดดไม่ไปเว้ยเฮ้ยเจ้า เนี่ยมันไม่ได้อีกแล้วว่ะคือไอ้เหี้ยกูลงไปด้านนี้ ฮึด ไม่ได้นะฮะเนี่ยมันโดดไม่ข้าม คือเวลาเราโดดเนี่ยเราต้องไม่เอาแบบตัวเราออกไปข้างนอกเยอะเว้ยใช่ไหมเราต้องเนี่ยพยายามติดกับขอบกำแพงไว้อะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยพออย่างเงี้ยมันได้เว้ยเห็นนะ มันต้องรักษาระยะซึ่งกูก็ต้องยังทำอีกหลายครั้งเลยเอ้ยกูมาแล้วเฮ้ยอันนี้กูพลาดเองขอโทษคือกูแสกค้นพบวิชาใหม่นะเว้ยมึงช่วยทำตัวเนี่ยแล้วคือไม่เนี่ยคือด้วยมุมกล้องอ่ะมันบังกูไปหมดเลยอ่ะมุมกล้องมันบังกูโอ้โหอันนี้กู มุมกล้องมันบังผมอ่ะพ่อมันรังแกผม ไอ้ เฮ้ยจบ มา กลับมาจุดดีจุดเดิมอีกครั้งไอ้เจ้าอุ้ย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 โอเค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 กูตรงนี้กูยังโอเคยังดีกว่าไปเริ่มตรงบ้านโอเคโอเคเราเอาใหม่ได้เราเอาใหม่ได้โอเคเราค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออก เฮ้ยเจ้า ไอ้ อุตส่าห์ค้นพบเทคนิคแล้วอะเฮ้ยเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนวันดีเพื่อนแล้วโอ้โหนายเดินตามแท่งนี้เลยอันนั่นไงตายดิอ่ะมาเราจะมาเล่นในกันเพื่อนเอ้ยแล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเดินทะลุเฉยไอ้สัตว์เอาดิเอาดิครับนี่เด็กมันเฟี้ยวเฮ้ยทำไมมันโดดข้ามอย่างนั้นได้วะไอ้เอา เล่นอะไรเล่นอะไรของมึงมึงเล่นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอางี้ก่อนโอ้โหคือแม่งเดินทะลุมาเลยนะคือไม่กลัวว่าเลือดจะหมดไม่หมดนะฮะเอาจะปุ๊บอันไหน มามึงมาอันนี้กับกูเนี่ยมาไปเพื่อน เฮ้ยทำไมมันดูง่ายจังวะสำหรับมัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันดูง่ายจังวะ เฮ้ยอ้าวเฮียกำลังชมเลยนี่เนี่ยนายดูเรา นี่นาย นี่เก่งเด็กมันเก่งเด็กมันเก่งกูว่ากูด้านนี้ดีกว่า กูไม่คิดว่ากูจะต้องมาเจอ obby ไอ้ที่กูไม่ถนัดขนาดนี้นะเนี่ยเฮียแม่งแล้วคือมันเอามาแบบยกด่านเลยด้วยไงเข้าใจไหมอันแน่เด็กมันไอ้เหี้ยมันผิวไหวเหี้ยเนี่ยกูชอบมาดิกูได้ว่ะคราวนี้กูมีคู่ต่อสู้เอ้ยเรามีคู่ต่อสู้แล้วเรามีแรงฮึดเหิมว่ะเฮ้ยเราเหลือแค่ครั้งเดียวครับเพื่อนๆครับครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวโอ้ดีมากโอ้โหพอผมมีคู่ต่อสู้แล้วนะครับผมก็สามารถผ่านมันมาได้ถ้ามึงพลาดตรงนี้นะไอ้เหี้ยลิกไอ้เหี้ยกูจะด่าให้ เฮ้ยในที่สุดเราก็ผ่านนะฮะโอ้โหผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยฉันนี่มันอัจฉริยะผมว่ามันโดดขึ้นตรงนั้นไม่ได้ซึ่งจริงๆมันต้องได้ดิเฮียเพราะมันทำนี่ไงมันได้นะฮะแต่ว่า มันเป็นมุมเป็น มุมเนี่ยไอ้เฮียอย่างงี้กูยังไม่ค่อยหงุดหงิดไอ้สัตว์ จึ๊บ ฮัชึบปั๊บอีหยังวะคือมันไม่โดนนะตามหลักทฤษฎีแล้วโอเคมันก็ไม่โดนนั่นแหละมันก็ไม่โดนนั่นแหละแต่ว่าฉันน่ะ ฉันต้องไปด้านนี้อย่างนั้นเหรอชึบปุ๊บ น่าสนใจดีช่างเป็นพลังที่ กล้าแกร่ง มาพร้อมกับพลังที่แกร่งกล้าเอาไอ้เหี้ยโดดได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้กูอยู่ได้ทั้งวันน่ะเนี่ยไอ้สัตว์อันนี้กูรู้สึกว่าพอถ้ามันฟุกถ้ามันเข้าแก๊ปของมันเนี่ยมันก็สามารถผ่านไปได้แต่ว่า อ้าว ตายเหรออ้าวตายเหรอโอ้นายมันกระจอกว่ะนายมันกระจอกนี่มันต้องเอาอย่างฉันนี่เห็นหรือเปล่าแล้วนี่เห็นฉันหรืออ้าวมันอ้าวไอ้เหี้ยกูผ่านปุ๊บมันก็ผ่านเลยเฮ้ยแปลว่าพอเรามีศัตรูเรามีคู่แข่งแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้งี้อีกแล้วไอ้สัตว์ควยเอ้ยกูเกลียดจริงๆเลยแบบนี้เนี่ย เกลียดจริงๆเลย ดีนะที่มี checkpoint ตรงนี้นะฮะไม่มีนี่กูร้องเลยนะนะครับผมซึ่งจังหวะนี้โดดมาฮัทชืบโดดโอเคมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพื่อนอันแน่มีรอกูด้วยเอาไปดิมึงไปเพื่อน ยังไม่ไปยังไม่ไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวจะเอา เฮ้ยจอโอ้จอโอ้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 โหโอ้ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ใช่อันเนี้ยก็แค่โดดโดดอ้าวโดดโดดก็โดดเลยฮะตายเลยทีนี้แต่ว่าระยะกระโดดมันต้องถูกเนี่ยแต่ระยะโดดกูผิดไงใช่ไหมอันแรกมันไม่นั่นไง เพื่อนมึงโชว์ step เทพดิกูอยากเห็นนะเพื่อนคือกูโชว์จนกูเบื่อแล้วไอ้เหี้ยคลิปนี้คือกูน่าจะต้องแยกเป็น2คลิปแล้วแน่นอนแต่คือถ้ามึงไม่โชว์ step เทพแบบนี้อ่ะเดี๋ยวกูก็จะผ่านไปแบบง่ายๆแล้วกูก็จะทิ้งมึงนั่น ไอ้ห่าคือนี่ขนาดมันเลื่อนช้าขนาดนี้นะกูยังเล่นไม่ผ่านเลยอ่ะผมนี่แดกน้ำเลยครับ อ้าวมันไปแล้วอ่ะมันทิ้งผมไปแล้วเว้ย มันทิ้งผมไปแล้วอะครับเพื่อนๆครับทำไงดีครับจึ๊บเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ก็เฮียแล้วได้ก็เฮียแล้วได้ก็เฮียแล้วโอเคไม่ยากไม่ยากเฮ้ยจึ๊บโอเคโอเคมากูตามมึงมาแล้วไอ้น้องชายอันนี้ยังไงวะเนี่ยอันนี้คือ <laughs> มึงโดดอัดกำแพงกันทำไมวะทำไมมึง กูไม่ได้โดดอัดกำแพงนะกูโดดล่วงเหวเลยแกน่ะมันใช้ไม่ได้นี่มันต้องดูอย่างฉันนี่มันต้องดูอย่างฉันเดี๋ยวอย่างโอ้โห เดี๋ยวนะโอ้นี่คือกูต้องอ่ะมึงไปเลยมึงไปก่อนเลยเพื่อนกูให้เลยไอสัตว์ไปเลยเพื่อน <laughs> ไอเด็กคนนั้นวะเฮ้ยเจ๊บ ทำไมมันไม่เป็นอย่างมันวะฮะทำไมมันไม่เป็นอย่างมันวะไอ้เหี้ยไอ้ โอเคมา เอ้ยโอเคสบายเด็กไหนไม่เล่นไม่ผ่านเดี๋ยวนี่อะไรอีกเลยเนี่ยนี่กูต้องโดดอันน่าคำพ่อมึงไอ้เหี้ยนี่กูก็มาแล้วทำไมเล่า เรียกว่ามีมิตรแท้อันนี้เด็กเฮ้ยเอาว่ะเด็กเด็กมันจะโชว์เซียนไอสัตว์นะเด็กก็จะอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้นี่ยากเลยนะฮะถ้าจะเล่นไปทางนั้นนะฮะ มันไปได้อะทางเนี้ย มันถ้าจะยากนะเพื่อนเราไปทางดีๆไหม เจ็ดเคมันทำได้ไงวะ ไอสัตว์มึงทำได้ยังไงมึงบอกกูที่เหี้ยมึงไม่ต้องจุดๆไอสัตว์ กูทำไม่เป็นไอ้เหี้ยโอเคกูไปทางนี้ดีกว่าเออ เหี้ยมันดูเหมือนจะไปไม่ได้ด้วยเนี่ย It's like a letter คำลุกมีว่ะเหี้ยมึงคนไทยวะเนี่ย เฮ้ย กูทำไม่ได้เอ้ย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  โอ้โหมึงต้องถึงขนาดต้องย้อนกลับมาหากูเลยเหรอ คือมันโดดไปแล้วมันไอ้นี่ได้ไงวะเนี่ยคือผมโดดแล้วมันจับอะไรไม่ได้เลยผมต้องกดอะไรป่ะ jump on this ว่ะ แล้วไงอะ <laughs> โอเคกู jump on this เนี่ยกู jump on this แล้วมันไม่ได้สัตว์ shift lock you use shift lock ไอ้เหี้ย no เลย no I'm no shift lock ไอ้เหี้ยแล้วกูจะพิมพ์คุยกับมึงยังไงวะไอ้เหี้ยคือแม่งคือกูไม่ได้ใช้ shift lock กูและกูก็ไม่รู้จะพิมพ์แชทกับมึงยังไงด้วยจริงมึงจะไปกับกูจริงๆเหรอฮะ เจ้าจริงอ่ะ let's go this side ว่าเหี้ยนี่เพื่อนแท้ว่ะไอ้สัตว์ <laughs> กูไปทางนี้แม่งโคตรยากเลยนะไอ้เหี้ยโคตรยากเลย เอ้ยเพื่อนรัก กู เออมึงไปเถอะมึงไปเถอะเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยนี่ คือผมเหมือนจะเจอทางที่จะมันเหมือนจะไปได้นะเว้ยคือมันก็ต้องรักษาระยะไอ้ความตรงนั้นของมันอะ Go in first person ฮะ jump from here อ่ะ <laughs> You go เหอะไอสัตว์มึงไปเหอะเพื่อนมึงอย่ามาให้ความสงสาร Don't spam jump โอเคครับพี่ เออเนี่ยกูไม่ spam jump ไอสัตว์กูกดทีเดียว <laughs> กูชอบมึงว่ะกูชอบมึงมากเลยเพื่อนมึงไม่ต้องรอกูก็ได้ เออ keep holding W โอเค เพื่อนมึงทำกูฮาเพื่อน มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเค keep holding W holding W holding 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 hold to your life ว่ะ your life your fucking life ว่ะ fucking โถ่เราต้องขอบใจนายมากเลยที่นายช่วยเราละแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้แม่งเล่นกับสไลเดอร์แล้วนะฮะเฮ้ยจอโอเคนี่ผมว่าไม่ยากเฮ้ยจอไอ้ยอโอเคได้อยู่อ้าวเพื่อนผมอยู่ไหนวะเพื่อนตามกูมาเพื่อนกูรอมึงอยู่เพื่อน เพื่อนมึงมานี่ดิเพื่อนมึงอย่ายืนอย่างนั้นดิโอ้พ่อนายเลยนะเนี่ยเราถึงผ่านมาได้นะฮะถ้าไม่มีนายเราไม่ผ่านจริงๆนะเว้ยเมื่อกี้ผมนี่แดกน้ำเลยเรียกได้ว่าผมเจอมิตรแท้ใน Roblox นะครับเพื่อนๆโอ้ผมปรบมือให้เลยอ้าว เขาออกไปแล้วครับ คือผมเพิ่งเจอมิตรแท้ของผมใน Roblox แล้วเขาก็ทิ้งผมไปอะครับเพื่อนๆครับ <laughs> เรายังไม่ได้ทันได้ขอบคุณนายเลยอ่ะโอ้ยเอาเป็นว่าเราจะจดจำนายไว้เราจะจดจำนายไว้เราจะจดจำนายไว้ไอ้สัตว์ พูดตรงๆนะฮะไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากนะครับผมแม่งยากจริงอันนี้เราเพิ่งเล่นผ่านมาไม่กี่ด่านเท่านั้นเองนะผมซึ่งอันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยากด้วยแหละนะครับอันนี้เราโดดไปข้างบนเลยได้ไม่ได้ด้วยอ่ะเอาดิเอากับแม่งดิ เรา เหี้ยแม่งยากอ่ะไอสัตว์อันนี้แม่งยากมาก ผมว่าไอ้แบบนี้แม่งมันคือต้องใช้ shift lock จริงๆเว้ย แล้วคือผมจะกด shift lock ยังไงเข้าใจปะกูจะกด shift lock ยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป